จานร์งครับจะลงคาถาจานรเสียยจานออดตั้งอธิฐานนะครับทุกคนอรยบากได้อะไรหวังอะไรอธิษฐานันทุกคนทุกคนอยาได้อรหวังดรยากดไวังไรอยไต้องมาลงงอคไยกอะไนใรอยอะอ

اچھا لایا نمو ايم چا چا 550 اپ میں رنگ میں ไปยื่นีอ่ะไม่่ไม่เลย่ีแล้วใช่ไหม้ยมีมีมีดป่ะมีมีดป่้ะด้วยยังไม่ได้ตัดกล้ยเลยฝังฝที่ฝังคุ้ยมันเป็นกระถาเออคมออุ้ม โอ้เอาล้างหัวควายล้างหัวควยล้างหัวควยล้างคุยล้างหัวล้างหัวล้างหัวเออเลื่อนใก่อนเราไม่ล้างตัวไม่ไหวได้หัวล้างหัวปอล้างหัวเฮ้ยไอ้เฮ้ยไอ้ เฮ้ยเฮ้ยอยากเข้าพิธีเลยเขาอยากเข้าพิธีเร็วเรวเรเรวางลลงมาเงเงี้ยล่ะยะไม่ลายไหไม่ออกเลยแกไง่ะจะขายไม่ไมลยเฮ้ยไปเฮ้ยใครอมอยากเข้าพิธีเปล่า่ยางแมัเข้าเลย ตานี้ยามคุ้แนไหนพี่ดีไอยจเอาไม่ำยังอยู่ียังอยู่ี่อยู่เลยนี่ไปเลยไปขึ้นเนยข้งก็นั้นแล้วอะไรของแรงว่ะงานนี้ทำอะไรวะไขไม่ออกโอ้ยว่านห้กับตัไอฝั่น้นามาองนมา้ไม่ยาเอาย เขาพี่เขาพี่แบกเอาพี่คนนี้แบกไมเหรอตาพี่นะเอาลงเหรอมันจู่กระสุนก่อนมันจู่กระสุนขอยิงสักทีขอยิงสักสิลองเพียงอย่างนี้นขอท่าเด็ดๆสักทีนึงแล้กูลงไปปากเลยวะฮะตาติดเป็นไปไหมเนี่ยให้กูแทนไหมล่ะแ้ให้กูแทนเปล่า ไปยืดลองทังยืไหเฮ้ยต้องไปเรียงหน้ากระดานหน้าสะป่าววะเรียนนี่เย็นเย็นเย็นไม่้ถืออะไรปีเลานี่วิธีถ้าต้องไปมันจะเป็นวิธีบันทึกไปทุกเหตุการณ์ใช่ไหมโอ้ย